Okay, hello, it's the Martian, Space Jam Jardins. I want this shit forever. Wake up and smell the garden. Fresher than the.
อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Justice Copy Channel เนาะ อ่า วันนี้ก็อยู่กับเกม Yokai Saga เขาถามว่าผมมีเกมอื่นด้วยเหรอ ตอนนี้เออมีแหละผมเล่นในโทรศัพท์ โอเค เราก็มีอะไรครับ อันนี้ก็ระบบไม่ คือวอลเพิ่งตัดรางวัลไปเนาะ เออ เนี่ยเพิ่งตัดรางวัลไปคือผมอยู่อันดับ ที่เท่าไหร่เนี่ย อ่า อันดับยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบอะน่าจะอยู่ไม่เยอะอันดับผม อ่า อยู่ยี่สิบเอ็ดพอดีเลย พอแพ้แพ้ชนะเล่นกันเอาฮาแล้ว โอเคก็ พูดถึงเรื่องคิวก็ ยังไม่ได้ มีคนเข้ามาไหมเนี่ย อ่า อนุญาตไปก่อนแล้วกัน โอเค ไม่รู้เขาจะเข้ามาไลน์หรือเปล่าเนาะ ก็ ขึ้นครบนะสั่งห้าคน โอเค ก็ตอนนี้ก็ ยังรับสมัครสมาชิกอยู่เนาะ อ่า ไม่มีแล้ว อาราพบ่นไปเยอะแล้ว เรามาลุยหอคอยกันต่อดีกว่าครับ ต่อจากเมื่อคลิปที่ว่าที่แล้วเนาะ ชั้นเก้าสิบห้า อ่า ตอนนี้ก็จะเจอหมอกาดำกับลำไยไหทองคำครับ หรือไหปีศาจ ตรงนี้เชื่อไม่ค่อยได้เลยรูปตรงนี้เรามาดูกัน ว่าหมออีกามีหน้าที่ทำอะไร คลิปก่อนหน้านี้จะมีอธิบายไปแล้วเนาะหมออีกา เราไม่ได้อธิบายเยอะหรอก อธิบายไม่ละเอียดหรอก อ่า มาดูวิชาเหมือนกันครับ โจมตีกายภาพหนึ่งตัว อ๋อทำให้อันนี้ทำให้ติด debuff เป็นโรคติดต่อนะ อ่า สร้างความเสียหายหมื่นสาม เป็นเวลาสิบห้าวินาที แล้วทำให้ศัตรูรอบข้างติดโรคติดต่อด้วย นะ ผมไปอ้อมนะ กระจาย debuff นะครับ เอ่อทำ damage หมื่นสาม อันนี้ก็อีก skill หนึ่งก็ทำ damage หมื่นสามเนาะกับศัตรูที่อยู่แถวหน้าสิบวินาที อ่า เมื่ออันนี้ก็ อันนี้เมื่อมาจากเมื่อ ทีมของที่มีหมออีกาตายก็จะสร้างโล่มาพันหกเป็นเวลาสามสิบแล้วก็สร้างโล่ไอ้หมื่นหกเนาะใช่ไหมเนี่ยหมื่นหก โอเคแล้วก็ barrier อันนี้ก็กัน debuff ใช่ไหมเนี่ยอ่าสะท้อน debuff อันนี้ก็เพิ่มปัญญา แล้วก็ทำให้ติด debuff โรคติดต่อเนาะ อ่า แล้วก็ไอ้ลำไยไหทองคำมันเก่งหรือเปล่าเราดูก่อน มาดูกัน ไหนเนาะลำไยไหทองคำ เอ๊ะ ไหนไหนไหน ไม่เจอเว้ยผมหาลำไยไหทองคำไม่เจอตัวสีเขียวนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง มาดูวิชาเหมือนกันครับ โจมตีแถวหน้าหนึ่งตัว เอ๊ะพลังไม่แม็กอะ สร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีห้าสิบทุกๆสองนาทีอันนี้เราดูที่เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งดาวเนาะ ดูก่อนมันมี skill อะไรเพิ่มพลังโจมตี ส่วนใหญ่เป็นเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มป้องกันพลังเนาะอ่าแล้วมาลุยกันเลยเนาะ โอเค เก้าหกเนาะ ไปมา เอ่อเอา เอาทีมารีน่าแล้วกันให้เราโอเควะ เอฟ พี เอส ตกครับ แล้วของมุมนี้มี X Slip ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อความคมชัดเนาะ ถ้ามันไม่คมชัดแต่มันมีติดโลโก้ของโปรแกรมมาไม่เป็นไรเนาะ เออ โอ้ยหายหายหาย มันกระโดดมาข้างหลังทำไมเนี่ย โอ้ ปั่นใหญ่เลย ปั่นใหญ่เลยครับไหน ตัวนี้ตัวเงือกเงือกเอาเงือกเดินมาเออ ไม่น่าจะยากนะ ลองดูครับมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ในหอคอยเนี่ยเออ ตัวเจ๋งแค่ไหนก็ตายหามาแล้วฮะ เออ โอเคลุยกันต่อกดยูก่อน โอ้ ยากกว่านี้มีไหมยากกว่านี้มีไหมชั้นเก้าหก ทีมถึกสู้ครับเน้นฮิวเนาะเน้นผมไม่ตายเลยเนี่ยเออทำทีมถึกสู้ แล้วมีโมฮูเนี่ยการ debuff เอ่อทำให้แบบมันไม่ค่อยติด debuff เท่าไหร่แต่ไอ้โรคโรคเรื้อนอะไรโรคติดต่อเนาะ เออ ผมว่าไอ้เงือกมันเป็นตัวที่สมควรมีติดทีมในการลุยหอคอยนะ ใช้ได้กับทุกโอกาสเลยแล้วก็มูฮูด้วยเงือกผสานมูฮูผมว่ามันโอเคนะ โอเคจบแล้ววันเก้าสิบหก ดู damage มันจะมาจากโอ้ยได้ได้เลยดูดู damage มาจากตัวอะไรเนาะ มังกรฟ้านะครับมังกรฟ้าคือพระเอกของเรานะ ใครคิดว่ากากเนี่ยคิดใหม่นะคิดใหม่เลยโอเค กลับบ้านแล้วกัน อืม ก็ไม่มีอะไรอ่ะทีมชั้นเมื่อกี้เนาะ ผ่านยากหรือผ่านง่ายไม่รู้ แต่ว่าผมเอาทีมถึกลุยเนาะ อ่าจะจะทำอะไรกันดี เอาไม่ว่า ลองลุยนี่โชว์แล้วกันนะทีมนี้ ผมยังไม่ได้ดามเลย เออ แข่งมิตินะ เดิมๆครับโอ้โหกุญแจผม อยากจะร้องไห้ครับไม่เคยได้ดาวเลย สามมังกรฟ้าได้เสื้อมาจากรางวัลแหละ โอเคลองลุยดู เอ๊ะแม่เสียงเกมไม่ค่อยมีเลย ไม่ดังแล้วน่ะ เออ ไม่รู้เสียงลมเข้าหรือเปล่านะผมว่าบังลมเต็มที่แล้ว ไม่น่าจะมีเนาะเออมีเสียงลมเข้าอีกก็ รำคาญแย่เนาะ จัดการเดทไนท์จัดการกินริม อ่าสั่งมังกรฟ้าไปจัดการเนี่ย จะติดเดทตายแล้วก็ ทำไมผมถึงต้องสั่งมังกรฟ้าไปจัดการกินวะครับ อ่าก็ มันมีตัว debuff ไอ้มูฮูอ่ะมี debuff ไอ้ลูกกระตายกันสถานะ debuff หมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ไม่โอเคมาก อ๋อลืมลืมต้องไปตีไซโคนะจับลูกโซ่ไปตีไซโค แล้วก็เอาเงือกเดินหนี เงือกเดินหนีอ่ะเงือกมันบินง่ายมากไม่รู้เพราะอะไรจับเรือ ผมเรื่องอย่างเงี้ยแทนเนี้ยผมต้องกดมือเอา เดี๋ยวลองเงือกมี skill ค่อยเข้าไปตัดนะ จับเงือกเดินหนีจับเงือกเดินหนี กดชุบทิ้งไว้ จับเงือกเดินหนี จับเงือกเดินหนี ตายไม่รู้ตัวฮะ แล้วก็เข้าไปขึ้นฮะขึ้น ตัดเลย อยู่มังกรฟ้าหน่อยเพื่อน นะครับต้องทีมกดมือผม อ่าเนี่ยครับเทคนิคการผ่านของผม กดมือล้วนๆ ผมไม่น่าได้ทำได้หายทั้งคำชัวร์ โอเคไม่พิสูจน์พอหาปากของเปล่าของคอเนาะ ว่าแบตชาร์จไม่เข้า อ๋อชาร์จเข้า โอเคก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะหอคอยชั้นเก้าผมก็ผ่านไปชิวๆไม่รถติดทีมอารีนานะครับทีมเนี้ย เออ เยอะกดติดก็เอาว่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ครับ เสียงเสียงข้างนอกอาจจะดังหน่อยนะวันนี้ผมอัดคลิปอยู่ข้างนอกสถานที่ โอเคช่วงนี้แหละอาทิตย์นี้แหละโอเคเนาะ เรามีอะไรก็กดเข้ามากดฝากกดไลค์เฟซบุ๊กด้วยเนาะ justicez Hobbyparts เนี่ย เออเป็นเพจขายของผมแหละโอเค อืม โอเคครับสวัสดีครับ